ว้าวเห็นไหมเห็นไหมน้องๆพวงองุ่นนี่ องุ่นเพียบเลยโอ้ ลูกระเบิด มันเหมือนระเบิดอะ
ลูกระเบิดหนี
หนีดีกว่า ว้าย รู้แล้วเมื่อกี้ถามคุณป้าเขาบอกว่าฟักกะเต้า อ่านี่น้องๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่นะคะนี่ทีวันนี้แม่นุชพาน้องภพแล้วก็เด็กๆมาพี่ๆมากันนะอุ้ยนี่สามร้อยหกสิบองศานี่เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปเนินข้างบนนะคือรอบตัวเลยค่ะ ภูเขาแบบว่าอุ้ย <laughs> ตกหลุม ภูเขาแบบว่าโหสลับซับซ้อนมากแล้วดอกไม้นี่สวยมากนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกไม้กันข้างล่างนะคะที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้ภูทับสี่นะคะอันนี้เป็นโฮมสเตย์ของเขาใช่ไหม เป็นบ้านพักโฮมสเตย์พาเข้าไปสำรวจนิดนึงดูแง้มๆ <laughs> อ่ะเปิดเลยลูกอ่า ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยนี่อ่าไปเดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปข้างล่างกันนะ
Ready go
Lady Go โหนี่น้องๆรู้จักดอกคอสมอสไหมคะนี่หน้าหนาวนะน้องๆโอ้ อ้าวเด็กๆนี่นี่อันนี้เป็นขั้นบันไดดอกคอสมอสข้างบนนั้นเป็นดอกดาว บานชื่น บานชื่นโอ้โหหลากสีอันนี้ทุ่งดอกไม้หลากสีสวยงามมากเลย <laughs> ว้าวและอะไรอีกอะข้างล่างนะอะไร โอ้นู่นข้างล่างนั่นไฮเดรนเยีย ใช่ไหม โอ้โห วิวดีมากเอาพี่ธัญญาตีลังกาโชว์หน่อย
โอ้ย
โอ้โห
อ๋อ
สวยเลยยิมนาสติก
กันไงกลับกัน กินไม่ได้
โอ้โห โปโยจะต้องขาอีกนิดนึงเออเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ไหนไหนช่างมาแล้วอ้าวธัญญาดูน้องด้วยนะคะโอ้โหวิ่งลานกว้างเลยนี่เรามาวิ่งกันอยู่บนยอดเขาอุ้ยอะไรผีเสื้อเหรอลูกนี่นู่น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  นู่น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 
เสื้อไปนู่นแล้ว
นี่ผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อโอ้ โอ้ ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไม่กลัวเราด้วยนะ อุ้ยมันไม่กลัวเราด้วยอะผีเสื้อไปแล้ว <laughs> ไปจิ้มมันอะ <laughs> โอ้นี่เรามาตีลังกากันบนยอดเขาเลยนะคะน้องๆ นู่นนู่นน้องจะเอามั่ง น้องภพจะเอามั่งเออสนุกเลย วันนี้เราอยู่กันที่ซาปาเมืองไทย ที่บ้านน้ำจวงนะคะ ชาตการ ตอนนี้รถรถเกิดอาการอุบิเหตุนะคะ เดี๋ยว อ้าวอ้าว น้อยน้องน้องน้อง
เฮ้ยเด็กเด็กที่นี่เขาแบบอัธยาศัยรับแขกสุดยอดอะเหมือนแบบ
<laughs> รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็เลยต้องรอช่างมาซ่อมโหช่างที่นี่เขาก็ดีมากเด็ก <laughs> เด็กๆน่ารัก
ตรงไหนก็เห็นไหมตรงไหนก็ยอด
สุดยอด นี่นี่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเนี่ยเนาะลานกลางเต็นท์เขาโอ้โห
กับใครคะเนี่ย
โอ้สุดยอด สุดยอดวิวดีมากเลย
Unseen in Thailand
ไปน้องภพไปเก็บไปองุ่นกันไหมไม่ใช่ไปเก็บสิไปดู ห้ามเก็บ อ่า
งุน
งุน
งุนแน่จำได้ด้วยงุน
ไปดูนะลูกดู โอ้โห
เข้าแล้วพยักข่าวพยักข่าวหมดแล้วคนที่ดูแลเขาก็ไม่ค่อยมาดูแลตักให้ลูกกินยำ
อ๋อ โอ้ขอบคุณ
แล้วคุณตา
เท่าไหร่คะ
ให้ให้เด็กๆ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋ อกินได้เลยเหรอเนี่ย
เป็นโครงการหลวงเขาไม่ให้ฉีดยาหวาอะไรเรา
อ่า
โอ้
ก็
โอ้โห
เปรี้ยวฝา
โอ้โครงการหลวง
เขาถาม
ใช่
อืม
ไม่ฉีดยาเขาถาม
อืม
ไม่ฉีดยาอะไร เป็นออร์แกนิก
องุ่นลูกทานได้อืม
อือหือเอาที่เอาที่น้องภพลองชิมซิลองชิมซิ
อย่างนี้พันธุ์อะไรเนาะลูกกลมๆสีเข้มๆหน่อยค่ะ
ลองชิมซิ พันธุ์อะไรคะ
ผู้ทานไหมคะเนี่ย
องุ่นไหลไหม
ลองหมุนไร้งานไร้เมล็ดเนี่ยแหละ
อืมแต่ที่เราซื้อมันจะออกแดง
อ่า
มันมีสองอย่าง
ๆอ่ะ
ชิมยังอะน้องภพมาชิมยังอะจะเด็ด จะเด็ด
ชอบให้เขาเล่นอันนึงหวานมาก
ส่วนส่วนที่ไม่ขุนนะขุนแล้วไม่
อืม
เปรี้ยวๆอมหวาน
เต็มเนี่ยเขาตัดไปขาย
อาที่อ้ามอ้ามอ้ามแล้วอ้ามแล้วอ้ามแล้ว
เหลือไอ้ที่
มาดูไล่กัน
เป็นไงลูก
ขุน
เป็นไงลูก
อร่อยอร่อย
ร่วนมาใส่
ไม่ต้องกลัวเม็ดจะตำคอนะลูก
ชอบจังเลยมันเปรี้ยวอมหวาน
เป็นไง อร่อยไหมอร่อยไหมยอยเออ อือหืออ้าย่อยย่อยย่อยอ่ะให้แม่ละ <laughs> ดูดแล้วไง
แปว
ดูดเสร็จ
ดูสิ
เหลือเปลือกอืม
มัน
เปลือก อืม
นะเขาจะควบคุมไม่ให้ใส่
งุน อ่ำ อืม
สารพิษสารเคมีอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่ เพราะว่าจะได้แบบ เนาะออร์แกนิกเนาะ ไม่ต้องพ่นอะไรธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
อุ้ยหลังกา โอ้แปงปอ น้องๆเห็นไหมแมงปอเต็มเลย บินเต็มเลย เอ๊ะอันนี้ดอกอะไรนะม่วงๆนะ
อันนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ
สวยจังดอกไรก็ปะหูจักกระบูอุ้ยแมงปอเต็มเลย บินเต็มฟ้าเลย เห็นไหมเห็นไหม บินวนไปวนมาฉวัดเฉวียน ไป ไปดูข้างล่างเขาหน่อย โอ้โห อากาศดี ลมเย็น นี่ เดี๋ยวลงไปเล่นข้างล่างกันอุ้ยเอาตอไม้มาทำเป็นบันได ยิ่งเลย ยิ่งลุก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 
ก็เป็นบันไดเหมือนกัน
โอ้ไฮเดรนเยียเหรอป้า ใช่ไหม อ๋อ นี่ดอกเก๊กฮวย
อ๋อ
นี่นี่นี่อันนี้ดอกเก๊กฮวยน้องๆ ดอกเก๊กฮวย
เคยกินแต่น้ำเก๊กฮวยไม่ได้
อ๋อ นี่ไงที่เขาเอาไปทำน้ำเก๊กฮวยอ่ะ ว้าว ดอกเก๊กฮวยน้องๆรู้จักไหมโอ้ย ข้างล่างนี่มีอีกเยอะ อืม อันนี้ดอกอะไรคะ
อันนี้ไฮเดรนเยียไหมคะหรือว่าดอกอะไร
ดอกเสี่ยง
หา เสี่ยง ค่ะเสี่ยงเหรอแล้วก็
สวยมากเลย
เราก็ใส่กล้องไปแล้วว่าไฮเดรนเยียอ๋อแก้ข่าวค่ะเสี่ยง ดอกเสี่ยงนะคะ เรามาหู้จักกันเอง
ไฮเดรนเยียมันอยู่ที่นู่นมั้งเขาค้อมี
อ๋อแต่อันนี้คอสมอเอ้ยอันนี้อันนี้เป็นดอกดาวทันอะไรนะบานชื่นเออบานชื่นบานชื่น
เอาแปลงนั้น
งุนไปดูที่งุน
งูดูงูดู
เนี่ยเนี่ยแปลงองุ่นดูตรงนี้ก็ได้
มีอันนึงที่ที่หนู
น้องภพชอบ
นี่ตรงนี้เรามาที่ไร่องุ่นของเขานะ
ไร้เมล็ดพันธุ์
โอ้พันไร้เมล็ด สีแบบ สีแบบดำๆอ่ะ สีแบบดำๆเข้มๆนะน้องๆนะ
แต่ไม่ต้องเด็ดแล้วลูกเมื่อกี้คุณป้าเขาเอาให้อันนี้มันยังไม่แก่อันนี้ยังไม่แก่
นี่นะคะ คุณป้าเขาเอาไปให้ คุณป้าเขาเอาไปให้แล้วถุงหนึ่งใช่อันนี้มันยังไม่ได้
นี่นี่น่าจะเล่นเอาที่ร่วงนี่
นี่ดูลูกดูโอ้โหน้องๆเห็นไหมองุ่นไร้เมล็ดพวงเบิ่มเริ่มเติมเลย
นี่มะเขือมะเขือร่วงอ่ะ มะเขือ
<laughs> โอ้โหดูดิน้องๆองุ่นเพียบเลย
องุ่นเยอะ
ว้าว
รสชาติอร่อยด้วย
งุน งุน
ชอบชอบนี่น้องภพเอาที่ร่วงนี่ไปย้อยเอาให้
ไอ้อย่าไปกินนะ
กินไม่ได้นะลูกเก็บเล่นได้เล่นได้เออ
อย่าไปกินน้ำเปื้อนเปื้อนต้องไปล้างก่อน เมื่อกี้ปลาเขาล้างมาให้แล้ว
เออเล่น
อันนี้ล้างยังไม่ได้ล้างนะห้ามกินนะ
เล่นเล่น
ว้าวเห็นไหมเห็นไหมน้องๆพวงองุ่นนี่ พวงองุ่นน่ารักจังเลยดอกเสี่ยงสวยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องเห็นไหมดอกเสี่ยงนี่อยู่ใต้
เสี่ยงเสี่ยวเสี่ยงเหรอ
เสี่ยงอะงองูอะ เอออยู่ตรงหน้ารีสอร์ทเลย
ใต้เขา ชนเผ่าด้วยเนาะเขาก็จะพูด
เสี่ยงแต่เราก็ออกเสียงตามเขาแหละก็คงจะถูกก็เสี่ยงอันนี้
อ่าเราก็พูดตามเขาแหละ
<laughs> องุ่นเต็มเลยเป็นพวงเลย
อุ้มเอา
อุ้มอุ้มจะอุ้มไปไหนล่ะลูก จะอุ้มให้เก็บมาสิ
ดูน้องดูน้องไม่เก็บนะครับอันนี้มันยังไม่แก่หรอกเอ๊ะ
ยางไอไอที่หล่นหล่นพื้นนะได้ชอบ
ชอบองุ่นมันเป็นห้อยๆพวง
<laughs> องุ่นองุ่น องุ่น
ๆอันนั้นแม่ว่ามันเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกกล้วย
ไปได้ดูไล่องุ่นเขาแล้วไปเสร็จแล้วภารกิจ
เด็ด เด็ดมาอัน
โอ้ยอันนี้มะเขือเลยเนี่ย เขือ
เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
เนี่ยเขือมะเขือ
แต่ว่าผักลิ้นมังกรมันไม่ใช่หรอกมันเป็น
ไหนอุ้ย ไหนไปดูซิดูแปลกๆโอ
เป็นอะไรอ่ะเคยเห็นเหมือนกัน้ ตอนแรกนึกว่าเป็นผักลิ้นมังกรแต่ไม่ใช่
โห ลูกระเบิด มันเหมือนระเบิดอะเฮ้ยอะไรอะ ต้องถามคนพื้นที่เขาแล้วล่ะ
ว่าลิ้นมังกรแต่ไม่ใช่อ่ะ
โอ้นี่น้องๆน้องใครรู้ไหมว่ามันคืออะไร มันเป็นร้านอย่างเงี้ยเนาะ โอ
อุ้ยลูกระเบิด
้
พอแล้ว
เหมือนลูกระเบิดเนาะ
ลูกระเบิดหนี
หนีดีกว่า
เขือก็ออกมาเดี๋ยวลูกมันยังไม่
นี่จริงๆลูกอันนี้มันแปลกมากเลยเนี่ยแม่แม่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ลูกเหมือนลูกระเบิดเลยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงมามันเป็นเถาอย่างนี้นะเหมือนฟักเลยใครรู้บ้างลูกอะไร ใช่มันเป็นเถามันนะธรรมชาติมันมาอย่างนี้ อย่าไปจับมันมากนะเดี๋ยวร่วง <laughs> อันนี้คือกินได้หรือยังก็ไม่รู้มันลูกอะไรโอ้ รู้แล้วเมื่อกี้ถามคุณป้าเขาบอกว่าฟักกระเต้าฟักกระเต้า <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัย แต่ได้ยินมาเที่ยงนี้ว่าคือฟักกระเต้านะคะ ได้ยินมาว่าฟักกระเต้า <laughs> ไม่เคยเห็นไปดีกว่า <laughs> ไม่เคยเห็นเลยวู้นี่ดอกเสี่ยงสวยสวยสวยอยู่หน้ารีสอร์ทเขาเลยเนี่ย สวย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  อ่าที่นี่นะคะที่เรามากันวันนี้นะคะที่อุด ไม่ใช่อุด <laughs> ที่ที่ศูนย์เรียนรู้ภูทับสี่โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน เป็นโครงการของพระราชดำริจุดเนี้ยที่เรามาคือเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะเออเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะแล้วก็มีกับข้าวมีโฮมสเตย์แล้วก็มีจุดที่เราไปอ่าให้รถนำเที่ยวอะแล้วก็พาขึ้นไป มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะ ที่นี่เลยบ้านน้ำจวงนี่แหละเนอะบ้านน้ำจวงชาตการพิษณุโลก โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดชมวิวอันนี้เป็นอ่างอ่างอ่างกักน้ำ <laughs> ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำ
น้ำประปา
<laughs> เออน้ำประปาเหมือนเขาเก็บเอาน้ำไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็เอาไว้ใช้กัน โอ้โหนี่เป็นจุดชมวิวอ้าวแล้วแล้ว น้องภพไปไหนอ่ะ
พบกำลังตามมา
อ๋อนึกว่าน้องภพกิ้งลงเขาไปไหนแล้ว
โอ้ที่นั่งที่นั่งที่นั่ง
โอ้ยนี่มีเก้าอี้นั่งเป็นอย่างนี้ด้วยพี่พลจองนั่งก่อนเลย
ฉากฉาก
โอ้โห วิวสวยมาก เนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ยที่งานลอยกระทงเนี่ยเขามันคืออะไร ก็สวยๆนั่นแหละเนาะไม่ได้มีความหมายอะไร เป็นตกแต่งสวยๆใช่ไหมตกแต่งสวยๆ <laughs> อ่าโหวันนี้สนุกกันมากเลยนะ ว้าวบรรยากาศดีสุดๆนี่เป็นอีกจุดชมวิวจุดหนึ่งนะที่บ้านน้ำจวงที่เรามากันในวันนี้นะคะเอาวิวสวยๆเลย เย้ วันนี้ก็สนุกกันมากๆเลยนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะโอ้โหเหนื่อยมากเลยวันนี้ <laughs> สนุกมากเลยเป็นไงน้องภพสนุกไหม
สนุกค่ะ
พี่ๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เย้ เอาอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องน้องภพด้วยนะ อ้าวทุกคนบ๊ายบายเพื่อนๆเลย น้องภพบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเย้ คุณป้าคุณยายบ๊ายบายเออสวยมากนะใครอยากมาเที่ยวมาได้เลยนี่หน้าหนาวแล้วนะเหมาะมากเลยนะกางเต็นท์น่ะที่นี่เลยนะชาตการนะคะบรรยากาศดี unseen จริงๆนะเพราะว่าเหมือนเป็นพี่ท่องเที่ยวที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะโปรโมทหรือยังไงเนี่ยเนาะไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ยังไม่มีคนรู้นะคะทางก็เออสมบุกสมบันดี <laughs> แต่มาได้ยังมีคนขี่ขับรถขึ้นมาคนขับรถกงรถเก่งเนาะมากันได้อะสบายมาก ชิลอู้ ชิลสุดๆเลย อ้าวพี่ม่อนทักทายเพื่อนๆหน่อย เย้ เด็กๆมาเที่ยวธรรมชาตินี้นะสุดยอดนะคะคุณพ่อคุณแม่นะพามาโรดพามาโรดนะคะมาโรดเลยพาเด็กๆเที่ยวแบบว่าเนาะเนี่ยขุนป่าป่าเขาเนี่ยแล้วก็มันธรรมชาติมากเลยนะ พวกผลไม้พืชผักอะไรเขาปลูกเนี่ยเขาไม่ใช้เลยเพราะเป็นโครงการพระราชดำริเขาบอกว่าไม่ให้ใช้พวกสารเคมีสารพิษนะให้เป็นธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว้าว สุดยอดโอ้เครื่องสีข้าวมองไม่เห็นแน่เลย น้องๆอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันไกลมากกล้องมันโฟกัสเว้ยโอ้โห เออเจ้าถิ่น ช่างช่าง
นั่นขับหรือ
โอ้เจ้าถิ่นว่าดิช่างเขาสู้เขาบีบแต่
อย่านะ
เขาบีบแต่แบบทักทายเราด้วย
ของเราเอาเบาๆพอแล้วยี่สิบพอ
ช่างที่มาซ่อมรถให้เราเมื่อกี้นะคะเกียร์มันกระโดดโอ้น้องๆน้องๆเห็นเครื่องสีข้าวไกลๆนู่นไหม เดี๋ยวไม่รู้จะซูมให้โอ้ อยู่ไกลๆลิฟต์นู่นเลย โอ้นี่เขาขนอะไรไปขายกันเนี่ยนี่แหละผลิตผลแถวนี้